มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้นะครับผมขอเริ่มต้นจาก ต่อเนื่องนะฮะขอเริ่มต้นจากเรื่องราวของข่าวชาวบ้านนะครับ เป็นข่าวที่จะว่าไปแล้วก็เป็นความน่าภาคภูมิใจนะฮะน่าภาคภูมิใจ เพราะอะไรเพราะ เป็นเรื่องที่ พ่อแม่เองก็ช็อก นะครับและก็ชาวบ้านเองก็งง คือถ้าเผื่อลูกจบจากมข.นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบมาแล้วหลายคนก็มุ่งมั่นนะครับอยากจะให้ลูกนั้นนะครับได้ ทำงานรับราชการบ้างหรือว่าทำงานในภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะมีความมั่นคงในชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเกิดลูกกลับมาบอกว่าอยากจะช่วยพ่อแม่ทำนานะครับ <laughs> พ่อแม่ก็คงจะอึ้งแหละครับผม และก็ขณะเดียวกันที่นี่ครับลูกที่จบมานี่ก็ไม่ใช่ว่าจบมาแบบธรรมดาจบมาเป็นระดับได้เกียรตินิยมด้วยนี่ครับ <laughs> จะท่านจะคิดอย่างไรนะครับ อ่ะมาดูเรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่นำมาจากทางด้านข่าวสดนะครับอึ้งทั้งครอบครัวครับ หนุ่มเรียนจบพ่อให้เงินเกือบล้านครับเพื่อให้เป็นรางวัลเกือบล้านครับให้ไปซื้อรถ แต่ว่าลูก ไม่รู้คิดยังไงครับนำไปซื้อควายครับ อึ้งทั้งครอบครัวเลยครับผมให้เงินไปซื้อรถเป็นของขวัญที่เรียนจบนะครับแต่ว่าลูกนำไปซื้อควาย <laughs> อ่ะลองฟังดูนะฮะท่านฟังแค่นี้บางคนอยากยิ่งงงนะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับทางด้านผู้สื่อข่าวของข่าวสดได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่หนึ่งบ้านสร้างขอตำบลสร้างขออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับ หลังจากทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้ครับ มีกระบือหรือว่าควายเผือกครับมีลักษณะสวยงามและก็เป็นดีกรีแชมป์ประเทศไทยไม่นานมานี้ครับโดยมีคนมาติดต่อขอซื้อในราคา สามล้านห้าแสน บาทแต่เจ้าของไม่ขายครับ นะฮะ เมื่อผู้สื่อเมื่อผู้สื่อข่าวไปพบกับนายนรากรศรีพัวนะครับหรือว่าบิ๊กต่ออายุสามสิบปีเจ้าของควายตัวดังกล่าวครับ กำลังให้หญ้าเจ้ามังกรทองชื่อเขาคือมังกรทองนะครับควายเผือกตัวน่ารักอยู่พอดีครับ โดยลักษณะของฟาร์มนอกจากจะเลี้ยงควายแล้วนะครับยังทำปศุสัตว์อย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงม้าเลี้ยงแพะและก็กระต่ายอีกด้วยครับนะฮะ โดยทางด้านนายนรากรนะครับ จบปริญญาตรีครับสาขาสัตวแพทยศาสตร์ครับ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นหลังจากที่เรียนจบออกมาก็ ไม่ได้อยากไปทำงานที่ไหนแหละครับอีกทั้งเป็นคนที่ชอบอาชีพเกษตรกรนะฮะทำไร่ทำนาจึงอยู่ช่วยครอบครัวทำเกษตรหลังเรียนจบ ทีนี้พ่อเองก็เห็นว่าตนเองเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายนะครับและก็ช่วยเหลืองานพ่อแม่มาโดยตลอดก็ เลยให้รางวัลเกือบ แปดแสน บาทครับเพื่อให้นำไปซื้อรถยนต์ ก็คือเหมือนกับเป็นการให้ของขวัญลูกด้วยเรียนจบมาแล้วและก็มาช่วยพ่อแม่ทำงานและก็เป็นคนว่านอนสอนง่ายเป็นคนดีด้วยนะครับก็เลยอยากจะให้รางวัลนะครับบ้าเลือดพอแห้งในประธานนะเป็นคนดีได้เลือดพอประธาน ตนก็คิดว่าทีนี้ทางด้านคุณนรากรนะครับหลังจากที่ได้รับเงินจากคุณพ่อมานะครับก็ตนคิดว่าหากนำเงินไปซื้อรถนะครับ รถมันก็ชื่อสมสมสมค่าแหละครับคือรถ <laughs> ซื้อไปยิ่งใช้ไป ราคายิ่งลดลงครับต้องมีการซ่อมแซมดูแลรักษาต้องจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงอีกครับเกิดไปชนใครมาก็ต้องซ่อมแซมอีกมีแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นราคาก็ลดลงครับไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มเลยครับ เงินนั้นก็ไม่มีดอกผลอะไรครับ ก็เลยตัดสินใจนำเงินที่พ่อให้ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนี่ครับไปซื้อควายครับ แต่ว่าเป็นควายเผือกไทยแท้มาแทนครับ พอจูงมาให้พ่อแม่ดูท่านนั้นเองพ่อแม่ถึงกับอึ้งและก็ช็อกทั้งบ้านเลยครับแต่ท่านก็เข้าใจครับ I understand เหมือนกันครับผม เออพ่อพ่อเข้าใจเหมือนกันครับผมนะฮะ โดยทางด้านนายนรากรกล่าวว่าได้เลี้ยงและเขาตั้งชื่อด้วยนะตั้งชื่อควายเผือกตัวนี้ชื่อว่าคุณนระคุณมังกรทองครับนั่นนะคุณนรากรนี้นะฮะตั้งชื่อเป็นเจ้ามังกรทองครับนี่ฮะเจ้ามังกรทอง เป็นควายเผือกนะครับ ก็เลี้ยงเจ้ามังกรทองอย่างดีเหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะคุณนพร คุณนพรนี่รักหมารักแมวนี่ผมเองก็รักควายไม่ต่างกันเลยนะครับ <laughs> รักควายนี่ไม่ต่างกันเลยคุณนพรนี่รักหมารักแมวนะผมเองก็รักควายเหมือนกันครับ แล้วก็เจ้ามังกรทองนี่มีความสง่านะฮะ มีความสง่าผิวพรรณนี่อมชมพูถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ดุสิตาเซรั่มนะครับแต่ก็ <laughs> ผิวชมอมชมพูครับนะถือโอกาสถือโอกาสแทรกเป็นระยะระยะนะดุสิตาเซรั่มตอนนี้ทางด้านคลีนเรดิโอกำลังเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับนะฮะ เลี้ยงมาสองปีครับแล้วก็ส่งเข้าประกวดควายงามนะเขามีการประกวดชายงามแห่งประเทศไทยอันนี้เขาก็มีการประ, ประกวดควายงามแห่งประเทศไทยครับแล้วก็สามารถคุณนพรเอ้ยเป็นที่น่าภาคภูมิใจคุณมังกรทองนี่ขอเรียกคุณเลยนะคุณมังกรทองนะครับคว้าแชมป์ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากวันนั้นถึงวันนี้ครับจากควายที่ซื้อมาในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเมื่อไม่นานมานี้มีคนมาติดต่อติดต่อขอซื้อ คุณนพรรู้และเหยียบเอาไว้นะอย่าไปพูดต่อเดี๋ยวสรรพากรจะรู้ข่าวเข้านะครับ ขอซื้อรู้ไหมว่าเท่าไหร่ สามล้านห้าแสนเลยนะ คุณพอลองเดาดูซิว่าผมจะขายไหมนะครับ มังกรทองนี่สามล้านห้าแสนนะจาก เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทแต่ว่าผมนี่ตัดสินใจแล้วไม่ขาย และก็เจ้ามังกรทองตัวนี้นี่เคยร่วมแสดงหนังด้วยนะเป็นดาราด้วยนะนะฮะเป็นซุปตาเลยนะครับแสดงเรื่องบางระจันสองมาแล้วปัจจุบันนี้เจ้ามังกรทองน้ำหนักรวมแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม และตอนนี้ก็มีการรีดน้ำเชื้อแบ่งขายให้แก่เกษตรกรที่สนใจขายสายนะฮะในสายพันธุ์โดยแบ่งขายให้โดสละ ห้าพัน บาทอ่าเหมือนกับที่ เจ้าอุบลบอยของเราเลยฮะเจ้าบอยอุบลของทางด้านท่านสสกุยที่ตระการพืชผลนะตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับอันนี้ก็ขายน้ำเชื้อเหมือนกันนะครับ แค่ขายน้ำเชื้อของมังกรทองอย่างเดียวนี่ก็ตกประมาณเดือนละหลายหมื่นบาทแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านคุณชูพงษ์คำจวงครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครก็คือนายกอบจนะครับที่เดินทางมาดูเจ้ามังกรทองในครั้งนี้ด้วยก็กล่าวว่านะครับถือว่าเป็นเกษตรกรแนวใหม่ครับที่สามารถสร้างรายได้ ให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะครับ ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้อนาคตนะจังหวัดสกลนครนี่จะผลักดันซุกยู่ครับให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวด้านการเกษตรแบบผสมผสานเต็มรูปแบบต่อไปครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะฮะซื้อมาในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทตอนนี้เขาให้ราคาแล้ว สามล้านห้าแสน แต่ว่าไม่ขายครับและก็ขายน้ำเชื้อของเจ้ามังกรทองนี่นะฮะ โดสละ ห้าพัน ครับเดือนหนึ่งก็ได้หลายหมื่นครับและที่สำคัญคือ ทางด้านคุณนรากรนะครับ รักมากรักเหมือนลูกเลยนะครับนี่เป็นความผูกพันนะฮะเป็นความผูกพันนะเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งนะอยู่ที่บ้านสร้างค้อตำบลสร้างค้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับและก็เจ้าของนี่ก็คือทางด้านคุณนรากรศรีพัวหรือว่าบิ๊กต่ออายุสามสิบปีนะครับจบนะฮะสัตวแพทย์ ปริญญาตรีสัตวแพทย์จากทางด้านมขครับจบแล้วไม่ยอมไปทำงานอยู่มาช่วยพ่อแม่ทำงานแสดงว่าครอบครัวเขาก็คงเป็นครอบครัวที่มีน่าจะเป็นมีฐานะปานกลางแล้วครับผมไปถึงฐานะร่ำรวยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้ขนาดนี้ครับและก็สิ่งที่น่าชื่นชมคือการตัดสินใจครับมาช่วยครอบครัวนะครับ หลายคนนะครับหลายคนที่ผมรู้จักนี่ คือพื้นฐานทางครอบครัวดีมาก แล้วก็พอเรียนจบมา พ่อแม่เองก็อยากให้มาทำงานในครอบครัวนะครับแต่ว่าลูกก็เสียดายความรู้ที่เรียนมานะครับ ก็ไปทำงานภาคเอกชนบ้างภาครัฐบ้างนะครับ แต่ว่าพ่อแม่เองก็อยากจะให้กลับมาทำงานกับครอบครัวด้วยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ คนเหล่านี้ก็ตัดสินใจกลับมาช่วยครอบครัวมาช่วยกิจการของพ่อแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงสีไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับ เพราะว่าต้องมีคนสืบทอดเจตนารมณ์ของครอบครัวครับ ครับนี่ก็คล้ายๆกับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าเป็นเรื่องที่อึ้งนะครับซื้อมา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทตอนนี้มีคนขอซื้อแล้ว สามล้านห้าแสน ครับและก็มีความผูกพันอย่างมากด้วยคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับจะมีความผูกพันมากครับผมพูดตามตรงเลยนะฮะจะมีความผูกพันมาก ก็ผูกพันก็เหมือนหนึ่งว่าถ้าเผื่อเขาล้มหายตายจากไปเราก็ต้องรับให้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ทางด้านพ่อท่านนะครับก็คือ ท่านโพธิรักษ์นะครับก็เลยห้ามชุมชนของ ชุมชนสันติอโศกนะครับหรือว่าชุมชน ราชธานีอโศกนี่ครับห้ามคนในชุมชนนี้คือเลี้ยงสัตว์เพราะว่าท่านเองก็มีความเชื่อว่าถ้าเผื่อเลี้ยงสัตว์แล้วก็จะมีความผูกพันข้ามภพข้ามชาติผูกพันต่อกันนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นผมเองตอนนี้ก็คือไม่รับ หมาแมวมาเลี้ยงนะครับแต่ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับถึงจะไม่รับมาแต่ว่าหมาแมวตอนนี้ก็มาอาศัยใบบุญนะครับ เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเพราะว่าผูกพันเพราะว่าบังเอิญว่าเขาขอเกาะแข้งเกาะขานานนะครับภรรยาใจอ่อนก็เลยอุ้มมาเลี้ยงและก็ สองตัวสามตัวก็แวะเวียนมากินอาหารที่บ้านนี้ทุกเช้าทุกเย็นนะครับสองตัวสามตัวนี่ฮะอันนี้ก็เป็นความผูกพันโดยที่เราไม่ได้เลี้ยงแต่เขาก็มาให้เราเลี้ยงครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าบ้านนี้ใจบุญมั้งหรือว่าใจดีก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับก็อย่าลืมครับหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ และก็นอกจากนั้นเขามีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และและก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับที่คุณสามารถที่จะเลือกได้มีโชว์รูมให้เลือกอะไหล่ได้เลยครับ และไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับน้ำมันราคาลิตรละ สามสิบ บาท สี่สิบ บาทคนใช้รถแก๊สนะครับไม่ไม่ไม่ยี่หระแล้วครับอย่างผมนี่คือไม่รู้ได้ว่าน้ำมันราคาเท่าไหร่เพราะว่าเติมแต่แก๊สครับ เรียกว่าสองเดือนสามเดือนเท่ากับเติมน้ำมันครั้งสักครั้งหนึ่งครับนะครับ <laughs> เพื่อเอาไว้ใช้สตาร์ทนะครับเติมแก๊สลิตรละสิบสามบาทเองครับสิบสามบาทสิบสี่บาทครับถูกลงมารู้ว่ากี่เท่านะครับอ่ะไปติดตั้งได้เลยนะครับล่าสุดนี้เสียแจ้ครับได้มีการเปิดบริการเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับให้บริการทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ one stop service ครับนั่นคือบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับผม เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ท่านก็กลับบ้านไปกลับออฟฟิศไปหลังจากบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยและกรุณามารับคืนได้โทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้ ห้าหนึ่งศูนย์ อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถนนคลังอาวุธครับ และตอนนี้ทางด้าน ทีมงาน Clean Radio เรานะครับได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับในส่วนของ ดุสิตาเซรั่มครับ ซึ่งตัวดุสิตาเซรั่มนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของคนอุบลเรานะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เป็นชาวอุบลและก็วัตถุดิบที่เป็นสกัดมา ที่มาเป็นวัตถุดิบของการผลิตนี้ก็ผลิตในอุบลเราครับแต่ว่ามีโรงงานอยู่ที่กรุงเทพมหานอยู่ที่ภาคกลางนะครับ ดุสิตา Natural Skin Care ครับคนที่เป็นผู้สูงวัยนะ พออายุแก่ตัวขึ้นนะฮะจะมีตีนกานะฮะ และก็หน้าตาจะมีริ้วรอยโดยเฉพาะถ้าเผื่อหน้าหนาวเวลาที่เราอาบน้ำนะครับ ถ้าเผื่อหนาวจัดนี่ผิวจะแห้งจะเป็นขุยครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับ อยากจะบำรุงผิวง่ายๆราคาไม่แพงด้วยครับเลือกใช้ดุสิตาเซรั่มครับ ซึ่งเขาจะมีทั้งดูแลผิวหน้าดูแลผิวดูแลผมและก็มีทั้งที่เป็นครีมกันแดดครับ ที่ผมใช้มาหนึ่งปีนะครับผมนึกกล้าพูดนะครับหนึ่งปีเลยนะครับ เขาซึมซับเร็วมากครับ เวลาที่เราแต่งหน้าเวลาที่เราทาแป้งนี่จะจับ แป้งได้ดีครับผม ผิวนี่จะเนียนเชียวนะครับ และก็ใช้เพียงแค่วันละสองครั้งเองเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งครับใช้เป็นประจำแม้แต่คนที่แพ้ผิวผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ครับดูแลได้ทุกสภาพผิวครับดูแลได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเขาจะมีทั้งดุสิตาเซรั่มนะครับที่เป็นดูแลผิวหน้าดูแลผิวหนังดูแลผมและก็รวมทั้งที่เป็นครีมกันแดดครับสามารถที่จะเข้าไป inbox สอบถามได้ที่ Facebook ของผมหรือว่าจะไปที่ร้านสบายดีช็อปนะครับตรงข้ามกับทางด้านโรงเรียนสีทองวิไลถนนผาแดงครับ ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นนะครับและก็ยังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนได้ด้วยครับเป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive นะครับ ที่อุบลการแว่นตรงข้ามกับลานจอดรถของเทศบาลนครอุบลราชธานีเรายังเจียงกับโรงรับจำนำครับอ่ะอุบลการแว่นครับ